สำหรับแรกนี้ครับพาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปลาอีฮื้อครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาอีฮื้อ หรือว่าแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งครับนี่ หน้าตากะสิประมาณนี้ครับพี่น้องครับมาบัดนี้ มากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ